ผมคนตรงๆครับ ผมว่าตรงๆนัดเจอได้ผมไปหาผมไปเคลียร์ได้ครับคือผมไม่ใช่ตุ๊ดไง ดูจากรูปโปรรูปเฟซบุ๊กก็พอผมเอารูปจริงผมขึ้น ผมตรงครับ ถึงมันจะดูไม่ดีการคำพูดมันไม่ดีแต่พี่จริงใจครับผม เฟิร์สกาลิก พันจีขอขึ้นอ่ะเอาขึ้นมาเลยพันจีอ่ะ
สักครู่นะคะพันจียกมือขึ้นหน่อยค่ะ ชุดแล้วมุนยกมือในท้องหน่อย เลอ แคทปะวะ อ้าวทำไมวะเดี๋ยว สักครู่ ทำไมอ่ะทำไม ไหนพันจีหายโอเค เห็นแล้ว
ว่างๆมา meeting ได้ครับงานที่งานวันที่2พี่ไปแน่ครับเพราะว่าพี่จะรับโค้ชอยู่แต่รอรายการโค้ชออกมาเพราะว่าตอนนี้รายการโค้ชยังไม่ออกมาเลย พี่ไปแน่นอนครับผม เอาหลานไปด้วยว่าจะเอาหมวยไปด้วยครับ ใครว่าจะเอาหมวยไปด้วย meeting รถเอ้าไอ้บ้าขับรถ เฮ้ยแคทมาหาเลยขับรุ่นอะไรแคทมา
พันจีเปิดมายังคะ
ออนิว แคทมาหาพี่กระบะ เลยเหรอ ใช่ครับพี่ไปวันที่2เอาวัด ด้วยอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ไหม
ผมพันจีครับว่าไงครับ พันจี
กูจะเตะวากาลาให้หน้าแตกเลยเดี๋ยวก่อน
โอเค
ครับผม
ค่ะมีเรื่องพูดนิดหน่อย
ครับครับพี่รับฟังครับพี่รับฟังน้องคือพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมแอนตี้หมวยมัน
คือ ก็ ขอสารภาพค่ะก็เป็นหนึ่งคนไม่ได้ปั่นโพสต์ค่ะแต่เป็นคนที่คอมเมนต์ค่ะ
ครับ
ก็มีความสงสัยในใจเล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่กล้าถามใคร
ครับผมพี่ได้เลยครับครับพี่รับฟังครับน้องพี่รับฟังครับ
โอเคคือพันก็จะถามว่า พันเข้าใจค่ะว่ามันไม่ผิดกฎที่จะโพสต์อย่างนั้นแต่ว่า โอ้ย ขอโทษค่ะหนึ่ง
พูดได้พูดได้พูดมาเลยพูดมาเลยไม่ว่าอะไรกันครับ
แล้วหนึ่งเขินไม่มีอะไร
พี่ก็จะนี่แหละยอมรับความจริงนี่แหละของพันพูดอ่ะ
คืองี้ ขวัญเข้าใจค่ะว่าพี่แอดมินหมวยเนี่ยเขาเป็นคนที่หน้าตาดีมากแล้วก็ <laughs> บึ้มบึ้ม
อ่าใช่ครับเขา
ค่ะ ใช่แต่ว่า
ครับเขารับงานพวก PR พิตตี้อยู่แล้วไงครับครับครับ
พันเข้าใจ พันก็ไม่ได้แบบไปอะไรกับเขา แต่คืองี้มันมีประเด็น
ครับ
มันมีคน คอมเมนต์กันว่า เนี่ยกลุ่มเนี้ย มันโพสต์อะไรนะมีแอดมินมาโพสต์พันก็งงว่าเฮ้ยโพสต์อะไรกันวะพันก็เลยเข้าไปดูเพราะว่านานๆทีจะเข้าใจเกินร้อยค่ะ
ครับครับ
ก็เข้าไปคอมเมนต์ ก็ยอมรับเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่คอมเมนต์แบบยังไงเดียแค่รู้สึกไม่ชอบค่ะ ไม่ได้ชอบที่พี่เขาสวยไม่ได้ไม่ชอบที่พี่เขาสวยหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าคือ เขาเป็นแอดมินได้ยังไง
อ๋อแอดมินเหรอครับ
ใช่ค่ะที่พันถาม คือถ้าใครจะมากวนตีนออกไปนอกห้องเลยนะคะ
พันธิ เฮ้ยให้เกียรติน้องพันธุ์เขาด้วยครับ ให้เกียรติน้องพันธุ์เขาด้วย
ก็พูดพอแล้วเนาะ
สุภาพด้วยครับสุภาพด้วยครับ
พันก็
ครับอ๋อคื
จะไม่พูด
อน้องพันธุ์ครับคือเหมือนว่าประมาณว่า พี่ยอมรับนะครับว่า เพราะว่าใจเกินร้อยมันเหมือนเป็นจังหวะนี้พอดีครับน้องพันธุ์
ค่ะ
ที่เรื่องที่น้องพันธุ์ข้องใจนะครับว่าเขาเป็นแอดมินใจเกินร้อยได้ยังไง คือเหมือนว่าอยากให้ใจเกินร้อยมันคึกคืนหน่อยครับเพราะว่าแล้วมันสบโอกาสกันครับหลายหลายโอกาสมาสบกันเหมือนว่าหมวยเขากำลังจะขึ้นเป็น90 FC ด้วยไงครับ
ค่ะ
ครับก็คือแล้ว แอดมินกลุ่มใจเกินร้อยก็มีผู้หญิงด้วยไงครับพี่ก็เลยเฮ้ยเอาคนใกล้ตัวไว้แล้วกันไอ้หมวยเนี่ยเพื่อ เฟซ เฟซพี่โดนแฮ็กด้วยอะไรเงี้ยครับมันเพราะว่ามันเคยมีไงพี่จะได้เอาเฟซไอ้หมวยเนี่ยซึ่งมันอยู่ในโทรศัพท์พี่ตลอดเพราะว่าพี่จะเล่นสองเฟซครับ
ค่ะ
อาจจะลบเฟซพี่ออกจากกลุ่มอะไรเงี้ยกลัวจะโดนเกลียนกลุ่มอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก
พันพูดต่อได้ยัง
็ เนี่ยครับก็คือมันจังหวะประจบกันนะครับเหมือนพี่อยากจะให้หมวยเข้าเป็นแอดมินด้วยแล้วก็อยากให้เขาสร้างฐานแฟนคลับอยากให้คนรู้จักเขาก่อนที่เขาจะเป็น90ก่อนที่เขาจะเข้าสังกัด90 FC ประมาณเนี้ยครับน้องพันธุ์
ค่ะ
เนี่ยครับเหตุผลของพี่
ให้ ค่ะเข้าใจค่ะแล้วพันพูดต่อได้ยังคะ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับหมวยเลยครับพี่สาบานนะพี่ไม่ออกตัวแทนเพราะว่าพี่เป็นคนจัดการให้มันทุกอย่างแล้ว
อืมพันพูดต่อได้ยังคะพันพูดต่อได้ยัง
อ่า
โอเคพันพูดต่อนะคะ
ว่า
ก็ จะพูดถึงเรื่อง
เออแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
เรื่องอะไรวะ ผิด คืองี้หนูถามพี่ในแชทเมื่อกี้ในคอก็คือคุณสมบัติการ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวอาคุย
เป็นแอดมินคืออะไร
เดี๋ยวพี่ผมเคลียร์กันผมเปิด talk เคลียร์กับลูกกลุ่มอยู่แป๊บนึงนะพี่หนึ่งเดี๋ยวผมโทรกลับครับพี่โอเคครับครับครับ
ขอคุยยัง
น้องพันธุ์พูดต่อเมื่อกี้
อ่าโอเค คืองี้เมื่อกี้พันก็พิมพ์ไปว่าคุณสมบัติการเป็นแอดมินคืออะไรคะพี่ก็ตอบมา คำตอบที่
อ๋
พันไม่พอใจเลยค่ะ
อโทษทีครับเมื่อกี้พี่พูดเล่นครับไม่คิดว่าเป็นพันจีไม่คิดว่าจะเป็นนึกว่าเป็นเด็กเกรียนคนอื่นที่พี่โทษที
เป็นคำตอบที่
เออใช่ใช่มันอาจจะ hardcore ไปหน่อยนึงโทษทีของวัยรุ่นทั่วไป
ไม่โอเคใช่ พันเข้าใจมันก็พันก็เป็นคนแบบอย่างเงี้ยแหละหยาบบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยแต่ว่า มันเป็นมารยาทพื้นฐานในการตอบค่ะ
ครับครับเข้าใจครับพอดีพี่ไม่เคยขึ้น talk ครับพี่โทษทีด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ นี้ พันเป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องการพูดคำหยาบนิดหน่อย
อ๋อจ้ะจ้ะโอเคจ้ะเขาขอโทษเขาขอโทษเขาจะไม่พูดคำหยาบกับน้องพันธุ์อีกแล้วจ้ะ
ก็ตกใจว่าอะไรนะ คุณสมบัติการเป็นแอดมินรอรวยคุยเต้าแขน ก็ตกใจ
เออก็ได้ไงคือพี่นึกว่าพี่ไม่คิดว่าเป็นผู้หญิงไงครับเข้าใจไหมพี่คิดว่าแบบเป็นตัวป่วนไงน้องถ้าคิดว่าเป็นพันจีเสียงหวานอย่างเงี้ยใครจะกล้าพูดหยาบใส่ล่ะครับ
อ๋อค่ะ
เออจริงๆสาบานได้เลยถ้ารู้ว่าน้องพันธุ์เสียงหวานอย่างนี้ยังไงพี่ก็ไม่พูดไม่หยาบแน่นอน
อืม จ้ะจ้ะ อ่า
ครับผมโอเคนะครับ
คืองี้แล้วก็ พันมีความไม่ค่อยพอใจ
อ่า
เรื่อง พี่ตอนที่พี่คุยกับพี่เมจิมั้ง คือพันไม่ได้รู้จักพี่เมจิมาก่อนนะคะแต่พันคิดว่าเออพี่เป็นคนที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
คือเมจิเขาป่วนพี่อ่ะ
ยังไงคะพันไม่เห็นคอมเมนต์แค่คนคนเดียว
เมจิเขาป่วนพี่อะครับเขาเหมือนเขาพูดอยู่คนเดียวอะครับเขาพูดแบบว่าเหมือนแบบว่ายังไงอะป่วนป่วนป่วนอยู่นั่นแหละป่วนจะให้พี่ผิดอะน้อง เขาไม่ได้มาแบบเหตุผลแบบพันจีเว้ยมันคนละ feel กันครับ
พี่ต้องไม่เห็นคือเออช่างมันปล่อยมันไปเดี๋ยวพี่แบนมันออกจากกล่อง
อะไรนะ
เปล่าค่ะไม่มีอะไร
โอเคครับ